ครับสวัสดีครับ ย่างเข้าฤดูฝนครับ สิ่งที่ตามมาหลายอย่างครับผม บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้จั่งซี้ครับ สิเป็นหน่อไม้ปลูกหรือหน่อไม้ตามธรรมชาติก็หลายครับช่วงนี้ อืม อัน กะสิมีวิธีการถนอมอาหารคือเก็บไว้กินโดนโดนครับ มื้อนี้สินำเสนอ เทคนิคการเผาหน่อไม้นะครับ อันนี้บ่หลายครับก็เลยใช้เตาอั้งโล่ธรรมดานี่แหละครับผมเตาฟืนนี่แหละครับผม ใช้แผ่นสังกะสีครับ วางเทิงเตาครับแล้วก็ เอาหน่อไม้ที่เราที่ต้องการไว้ถนอมอาหารนี่ครับวาง วางบนสังกะสีอีกเทื่อหนึ่งครับผม พอสังกะสีได้ความร้อนจากไฟครับอืม ก็สิถ่ายเทพลังงานความร้อนไปหา หน่อไม้ครับผม เฮ็ดให้หน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้เผาหรือเป็นหน่อไม้ย่างครับ เฮ็ดแบบนี้ความสุกของ การเผาหน่อไม้นี่สม่ำเสมอครับ แล้วก็ บ่ไหม้ก่อนสุกครับผมสิค่อยระอุไปฮอดทางในครับ หลังจากเผาแล้วนี่ครับผม นำไปนำไปแปรรูปได้หลายอย่างครับ บ่ว่าสิเอาไป ไป หมกจั่งซี้ก็ได้ครับไปอูจั่งซี้ก็ได้ครับเป็นเมนูของ ของ อั่น อาหารทางภาคอีสานสิรู้จักดีครับผมอูหน่อไม้หมกหน่อไม้จั่งซี้ครับผม จั่งโรงงานใหญ่ใหญ่นี่ครับผม อั่น เว้าถึง เว้าถึงโรงงานน้อยก่อนเนาะ โรงงานน้อยนี่ตามครัวเรือนนี่เขาเจ้าสิเอาถุงพลาสติกครับ หลังจากเผาแล้วจั่งซี้ก็ปอกเปลือกครับปอกเปลือกออกจัด อืม หน่อส่ำส่ำกันแล้วก็ ใส่ถุงร้อนนะครับถุงพลาสติกถุงร้อนน่ะนะครับ ใส่ซ้อนกันสองซ้อนสามซ้อนก็แล้วแต่ครับ เขาเจ้าก็สิ ยางมัดปากแน่นแน่นครับ ไปนึ่งครับ สเตอร์ไลซ์นั่นแหละครับผมนึ่งนึ่งฆ่าเชื้อครับชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นล่ะนึ่งเทิงถุงพลาสติกนะครับ อันผู้ผู้มีซึงก็นึ่งในซึงครับคันบ่หลายครับอืม ผู้เฮ็ดหลายก็อืมประดิษฐ์ เตานึ่งใหญ่ใหญ่ซั้นแหล้วครับผม หลังจากนึ่งแล้วเนี่ยหน่อไม้ตัวนั้นหน่อไม้เผาที่ผ่านการสเตอร์ไลซ์แล้วนะครับ เก็บไว้กินได้เป็นปีครับผม เพราะว่าเบิดจากฤดูฝนแล้วก็ หน่อไม้มันก็สิหายากก็สิบ่มีครับผม สามารถถนอมอาหารแบบนี้ได้ครับหรือ โรงงานใหญ่ๆครับอืม ก็เจ้าก็เอาหน่อไม้รับซื้อหน่อไม้เผาจั่งซี้ล่ะครับบรรจุปิ๊บนะครับ สิเห็นว่าปิ๊บหน่อไม้นะครับ บรรจุปิ๊บครับแล้วก็ระบบการ sterilize ก็หนึ่งคือกันครับแต่ว่า วิธีการแล้วก็ วัสดุอาจแตกต่างกันครับก็คือ ตัวนั้น อ่าซีลสุญญากาศแล้วก็ sterilize เก็บไว้กินได้เป็นปีคือกันครับผมเอาไว้บริโภค ยามขาดแคลนหน่อไม้ครับผม ก็เป็นภูมิปัญญา ของคนอีสานครับ ภาคอื่นก็มีคือกันก็บ่จักบ่ ผมอยู่ภาคอีสานก็เลยเว้าเรื่องภาคอีสานครับผม ก็เป็นภูมิปัญญาแต่โบราณครับการเผาหน่อไม้นี่ครับ เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งเด้อครับผม สืบทอดต่อลูกต่อหลานมานี่ล่ะครับผม ก็ นอกเหนือจาก อันเผาแล้วก็มีหน่อไม้ส้มนะครับส่วนการถนอมอาหารโดยหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ ก็เก็บไว้กินได้เป็นปีคือกันนะครับไว้ ไว้คลิปต่อไปครับสิเฮ็ดคลิปการถนอมอาหาร ด้วยการทำหน่อไม้ดองนะครับผม เดี๋ยวจังสิเฮ็ดอีกทีหนึ่งครับพอดีมื้อนี้เอามาได้แต่ส่วนที่เฮ็ดหน่อไม้เผาครับ มื้อใดได้ ได้อัน มาจำนวนสิหลายๆแหน่ก็ หน่อไม้ดองจังสิเฮ็ดคลิปสู่ฟังอีกเด้อขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามนพจน์ธนูไทยครับผมขอบคุณครับ